แจกอีกแล้วทั่วประเทศ แจกเงินคนละ หนึ่งพัน บาท ล่าสุดคลังเฉลยแล้ว แจกจริงหรือไม่ได้เงินวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ แจกเงินสูงสุด สองพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนาน หก เดือน แจกจริงหรือไม่แจกวันไหนไปฟังรายละเอียดกันค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ชาวเน็ตแชร์กระหน่ำ รัฐจ่อโอนเบี้ยยังชีพให้อีก สาม กลุ่ม จำนวน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเป็นเวลา หก เดือน ล่าสุดคลังเฉลยแล้ว ตามที่มีการเผยแพร่ถึงประเด็นเรื่อง รัฐโอนเบี้ยยังชีพเพิ่มเติมแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม กลุ่ม จำนวน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากที่มีการแชร์คลิปวิดีโอระบุข้อมูลว่า รัฐโอนเบี้ยยังชีพเพิ่มเติมแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม กลุ่ม จำนวน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนนั้น ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่า เป็นข่าวสารที่ไม่ถูกต้องไม่มีความจริงที่เชื่อถือได้ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีนโยบายโอนเบี้ยยังชีพเพิ่มเติมแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม กลุ่ม จำนวน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนตามที่กล่าวอ้าง ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่ง หก แปด เก้า บทสรุปของเรื่องนี้คือ รัฐบาลไม่มีนโยบายโอนเบี้ยยังชีพเพิ่มเติมแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม กลุ่ม จำนวน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ